คือแช่น้ำเกลือก่อน
แช่น้ำเกลือก่อน
ครับ
ค่ะ แล้วก็ชัก แต่นี่แหละนี่ที่ย่าใส่นี่แหละมันจะแบบนี้แหละค่ะ ผ้าเหมือนกัน
มันจะไลฟ์ขายของ
แต่ว่าค่ะเลือกสีเลย ไม่ไม่ลอกค่ะย่าก็ใช้ปีที่แล้ว ปีนี้ก็ย่าก็ยังเอามาใช้อยู่
ก่อนป้าแตนก็ขายใช่เหรอข้าว
อันอ่าอันอ่าจะอันนี้มันจะเป็นลายสัตว์ ไม่ไม่ป้าไม่ได้ขาย
พระตำหนัก
ป้ามา
ซอยห้า
ก็ซอยที่ลุงบอกตะกี้น่ะ
ใกล้โรงแรมเอเชียนั่นแหละหน้าบ้าน
ใกล้โรงแรมเอเชียพยาบาลแถวนั้นนะ
อ้าวอ้าว
แต่แต่ไม่
ทางลงอะบ้านหอมสมพอดีอะบ้านป้าติดถนน
เสือถือให้ย่าหน่อย
พระตำหนักซอยห้า
อยากช่วยเนาะ
หนองปรือบางละมุง
ถึงเท่าไหร่ยาย
หกร้อยห้าสิบค่ะ
มีสีอะไรมั่ง
ค่ะมีสีสีฟ้า
โอ้สีนั้นสวย สีฟ้า
นี่แหละที่ตัดตั้งแต่เมื่อคืนยันเช้า
ลายสัตว์นะจะแปด
ไม่เสร็จแบบหมดพอดี
ของป้าน่ะลายนก
ถ้าไปดูโรงงาน
ลายหมีอ๋อ
ลายหมีธรรมดาจะ
หกร้อยห้า
จากยี่สิบนาทีเลยอยู่สิบนาที
อันนี้ก็แปดร้อย F FC บอกว่าลายนกไปนอนไปนอน
อ่ะสวัสดีทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ
ร้อยลูกพิเศษให้หน่อยเท่าไหร่เจ็ดร้อย
<laughs>
อยากสิขอเจ็ดร้อยได้บ่
ไม่เด็กสี่ทุ่มหรือเปล่า
หวยออกอะไรคนถูกหวยใช่เหรอ
แสดงว่าดูทุกดูทุกอย่าง
ย่าที่ให้ครับ
ป้าไหมฉันว่าอยู่อยู่บ้านอะอยู่หน้าประตู
ตอบค่ะ
นี่เหรอ
แป้งขาวเดินหลอกอันนี้ก็เหมือนกันนกยูง
คอนเทนต์ว่าไง
ทำคอนเทนต์
อ่ะคนละครึ่งทางเจ็ดร้อยห้าสิบได้บ่
ผมเปิดประตูมาเห็นพี่แอนคุม
เออใช่ก็นั่งรออยู่ตรงนี้ไง
ชิดไปเลย
ตอนนั้นไปนอนก่อนเออเดี๋ยวนั่งรอ
เออบอกเออมันก็ทำกันเทนต์
อ่ะสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่รับชมเสือพาไปแล้วก็ช่องย่าชิกกอกนะครับ ตอนนี้มี FC เดินทางมาจากประเทศนอร์เวย์นะครับผมนะมาเยี่ยมลุงพลนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวย่าถาม
แล้วก็มาซื้อครีมไปแล้วนะเมื่อกี้ซื้อครีมไปแล้ว ครีมสองกระปุก เซรั่มสองกระปุกนะฮะป้าก็ได้แถมหมวกไปให้ด้วยนะฮะแล้วก็มาซื้อผ้าคลุมไหล่ของย่าชิด้วยนะครับผมนะตอนนี้กำลังเลือกผ้าคลุมไหล่อยู่นะครับ
ร้อยห้าสิบกับพันสาม
ไม่ใช่ไม่ใช่สองร้อยห้าสิบ
แล้วสองร้อยห้าสิบบอก
พื้นละสองร้อยห้าสิบย่าหลงเองแล้วย่าหลงแล้ว
นี่ไงหกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบ
อ่าเป็นพันสามอันเนี้ยเป็นหนึ่งพันสามร้อยบาทอันนี้นะ
ไม่จริงๆอะตั้งแต่เช้ายังไม่รู้ไปไหน ไม่ทันทำอะไรอะกับหน้าตาไม่ทันทำอะไร
ตัวเอส
นี่ก็ตื่นมาอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้เลยยังไม่ได้แปรงฟันเลย
ธรรมชาติ
ยกอะไร
ลายอะไร
นานมากเพราะ
ไม่ใช่ตัวเอส
เมื่อวานนี้ทุกคนกำลัง
ใช่ครับเหมือนตัว S กับเนี่ยครับตัว S ตะขอ
ยาวเลย
มันตัว S อ่ะ
อาบน้ำทีเดียวเที่ยง
อย่าลืมสั่งผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ FC พี่นิตยา
เสร็จแล้วก็แล้วเลยเย็นก็ไม่อาบแล้ว
แล้วตัว S กลับหัว
หนาว
อันนี้
มันหนาว
สวยนะ
พี่แอนเมื่อวานได้ข่าวว่าปัง
เอาเอาสี่ผืนนี่แหละย่า
โอ้เอาสีพื้นเลย
เท่าไหร่ตัวเนี้ยยาที่หนึ่ง
สั่งอะไร
ปังได้ได้ยอดเยอะใช่ไหม
หกร้อยห้าสิบเป็นหนึ่งพันสามร้อยเนี่ยราคาเต็มใช่ไหมอันนี้แปดร้อยอันนี้พันหกรวมแล้วก็เป็นสองพันแปดร้อย
ไทยบ้านนอกได้สาม
ใช่
สองพันแปดร้อยลดเหลืออยู่สองพันพอดี
พี่เน่งไปดูดิ
พิเศษก็พิเศษนะครับหน่อยลดหน่อย
เลยแหละ
เฮ้ย
นี่ค่ะไปเลยค่ะ
เดี๋ยวไปดูนะให้ไปลอก
สามสิบ
ยังไม่ได้ส่งออเดอร์เลย
ผมเหลือสองพันหกร้อยให้สองร้อยย่าอาชี
สุดแล้วนี่นะ
ไม่ไม่โอเคเนี่ย ไม่โอเคเลย
ของแถมก็ไม่มีลุง
อาลุงไล่เขาบอก
เมื่อกี้เนี่ยผมผมบอกว่าสองพันเก้าสองพันเก้าหรือสองพันแปดครับ ลดให้ร้อยหนึ่ง
แน่คุณมาไกล
ถูกนะพี่นะพันหกกับพันสามเนาะ
โอ้ของหนู
ถูกแล้วครับ
หกพันสามสองเก้า
อ้าว ลุง FC บวกให้เพิ่ม
ขอบคุณค่ะลุง
ลดเพิ่มค่ะ
หน้าลุงพลหักหน้าลุงพล
ต่อเรื่องแล้วต่อ
เอ๊ะ ยังไงเนี่ย
ต่อทำไมเนี่ย
ลองดูน้ำใจคนกกอก
นั่นไงนั่นไง
นั่นไงนั่นไง
นั่นไง
นั่นไง
อ่ะเป็นไง
ลองดูน้ำใจคนกกอก
นั่นไงนั่นไง
ได้คำเดียวถูกชุดแล้วก็ถูกชุดแล้วก็
อ่า
ใช่ไหม
สวัสดีค่ะพี่แอนสวัสดี
โอ้
เห็นไหมครับ พอได้สามพันคำเลย
ไปแล้วเด้อบัดนี้
ย่าขวัญคอยย่าโดนเผาแล้วย่าโดนเผาแล้ว
เฮ้ยเอาคลิปหน่อยยายยาจีน
จะไปขึ้นรถเดี๋ยวย่าไปส่งย่าไปส่งไปส่ง
ไปแล้วนะคะทุกคน
ขอบคุณครับ เดินทางปลอดภัยครับ
ป้าแตนไปแล้วนะขอบคุณค่ะสู้ๆนะ
ครับ
ยังไม่ได้ตะกร้าเลยอยากได้ตะกร้า
ตะกร้าเลยค่ะ สวยค่ะตะกร้า
อยู่ไหนล่ะไปเอามา
บ้านปัญชาค่ะ
ไปได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวย่าจะมาให้
ย่าที่พาไป
ไปดูเลย
เอากี่ใบเอากี่ใบ
พาไปดูลาย
ไปดูลาย
ไปเลยขับรถไปเป็น
เจ้าเจ้าเข้าไล่เขาเจ้าเข้าได้อยู่ด้วยบ่ฮ้อนนะวะเขาไปหัน
อยากได้ตะกร้าเพราะว่าบอกมาแต่แล้วแล้วว่า จะมาเอาตะกร้าเด้อ
พูดสักคำเลย
ไปแล้วเด้อ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
โอกาสหน้ามาใหม่ด้วยจ้า
อ๋อไปดูตะกร้าที่บ้านโน้นบอกเขาอยู่
บ้านจ้าบ้านตาชาญบ้านนาเต
อยู่
อยู่ดี
รถอยู่โน่นรถเราอยู่โน่น
อ๋อจ้าปะปะจ้า
อ้าวลืมร้านนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาของมาเก็บก่อน
จ้าจ้า
ป้าไปไหนไม่รู้
ไปอยู่กี่ปีแล้ว
ไปอยู่สามสิบปีแล้ว
ป้า เป็นคนนี่แล้วแล้วเนาะ
โอ้ในร้านก็เปิด
อ่าร้านนี้ก็เปิดมีก็มีตะกร้าอยู่ร้านนี้ก็มีเขาก็ขาย
ตะกร้าแบบนี้ไม่เอาตะกร้าหวาย
อ๋ออยากได้ตะกร้าหวาย
ไหนอ่ะไม่ได้คุณเห็นปลาไหมเนี่ยแกอยู่ไหนไม่รู้รถไปเอากุญแจก่อน
จ้า
ไปเดินเล่นมั้งมาซื้อของว่าจะไปสกลนครมาซื้อ
อ๋ออยู่ในรถค่ะอยู่ในรถ
แล้วก็สับปะริด
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ตอนนี้จะโกเดนะป้าถ่ายเดี๋ยวมาสอบปลิตปลาไปเห็นเน็ตลิต
อื้อหือ
ไปเอาของป้าคำใสก่อน
จ้าจ้า
เดี๋ยวแกเสียใจ
จ้าอุดหนุนทุกร้าน
ขายต่อเอง
ป้าคำใสด้วยนะครับผม
อุดหนุนทุกร้าน
มารอบสองแล้วด้วยนะครับผมเพราะรอบแรกไม่มาแล้วอ่าเข้ามุกดาหารไม่ได้นะครับผม ก็เลยบินกลับไปนะฮะหลังจากนั้นอีกสี่เดือนก็บินมาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ
ให้ย่าขี่มอเตอร์ไซค์นำหน้าไปที่บ้านนาแตเลย
ออตอนไป
จ้า
ตอนไปให้ย่าขี่มอเตอร์ไซค์นำหน้าไป
ไปดูร้านป้าป้าสายก่อน
ของย่ากี่นาทีแล้ว
เจ็ดเจ็ดนาทีที่จะถึงแปดแล้ว
อ๋อใกล้แล้วเอ๊ะเสียงใครนะ
เสียงไทยบ้านนอกใส่เสียงไทยบ้านนอกแว่วๆมาแต่ไกล ไทยบ้านนอกทำงานอยู่แจนั่นแหละ ไทยบ้านนอกทำงานอยู่แจ
ดักฟินมาซื้อแล้วเมื่อกี้เนี่ย
โชคดีมากเลยเรา
เสื้อดักฟิน
ดักฟรินดักฟรินนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
Uh, you uh, you like uh, this uh, this this book
อะไรลุงมืดตึ๊บ อย่าเว่าน้ำแนวนี้น้ำคอย มีว่าเอาค่อยมีอันประตูบ่
เพชรชาแนล
ช่วงนี้ลุงจะ
ครับ
speak อังกฤษบ่อยนะ
จ้าจ้า
เพราะว่ามี FC ต่างประเทศมานะคะ
ของใครเนี่ย
ลงทะเบียน
ของป้าของป้า
เอาของลุงไปไหนอ่ะ
ป้ามีจิ้วฮอดโทรศัพท์ผู้เจ้าบ้านนี้
เพราะมันค่อย
เปิดเด้อเด้กระเบิ่งอันนี้ป้า